สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่สิบห้า โดยการคิดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเฉลี่ยจาก สาม แหล่งได้แก่ ราคาข้าวเปลือกที่กรมการค้าภายในสืบนะคะ ราคาข้าวเปลือกจากสมาคมโรงสี และราคาข้าวเปลือกที่คำนวณจากราคาข้าวสารสำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ เกณฑ์ราคาตลาดกลางอ้างอิงนะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดจุดสิบเก้า บาทต่อตันนะคะ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสองจุดหกแปด บาทต่อตันค่ะ สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดจุดศูนย์แปด บาทต่อตันค่ะ สี่ ข้าวเปลือกเจ้า แปดพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสามสิบ บาทต่อตันค่ะ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์หก บาทต่อตันนะคะ เกณฑ์ราคาชดเชยนะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ชดเชย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดเอ็ด บาทต่อตันค่ะ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ชดเชย สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามสอง บาทต่อตันค่ะ สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ชดเชย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสอง บาทต่อตันค่ะ สี่ ข้าวเปลือกเจ้า ชดเชย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสิบ บาทต่อตันค่ะ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว ชดเชย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบจุดเก้าสี่ บาทต่อตันค่ะ เกณฑ์ราคารัฐบาลประกันนะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตันค่ะ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันค่ะ สาม ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตันค่ะ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะคะ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันค่ะ ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดที่ใช้ในการคำนวณรับสิทธิ์ชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง ดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ สามร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หกร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเจ้า หกร้อยสอง กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเหนียว สามร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินว่า ธกส.โอนแล้วหรือยังได้ที่ลิงก์ของเกษตรกรนะคะ หรือผ่านแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือเช็คได้ที่ ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี ดับเบิลยู เอ ซี Family กรณีที่เกษตรกรลูกค้าสมัครใช้บริการของ บี ดับเบิลยู เอ ซี Connect ค่ะ